สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูข้อแตกต่างระหว่าง Raptor ดีเซลและ Raptor เบนซินครับ เปรียบเทียบโดยผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ฟอร์ดชุนหลีกรุ๊ป
Can you feel it coming down? Comes down harder, harder.
ซึ่งภายนอกนะครับถ้าดูโดยผิวเผินนะครับแทบจะไม่มีอะไรต่างกันเลยแต่จะมีหนึ่งจุดครับที่เป็นจุดเด่นของแต่ละรุ่นที่ไม่เหมือนกันนะครับจุดเด่นนั้นก็คือ ท่อไอเสีย ท่อไอเสียถ้าตัวเบนซินนะครับจะเป็นท่อคู่ออกด้านหลังแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นตัว ดีเซล จะด้านหลังจะไม่มีนะครับ ท่อไอเสียของตัวดีเซล จะถูกตัดทิ้งตรงนี้ นะครับ นี่คือจุดสังเกตที่1ข้อต่างชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับที่ฝั่งด้านขวาเนาะนะครับด้านซ้ายจะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Speed Limit นะครับ Lane Keeping นะครับแต่ทางด้านขวานะครับจะไม่เหมือนกันก็คือถ้าเป็นตัวเบนซินจะเป็นเรื่องของการปรับพวงมาลัย ปรับช่วงล่างของโช้ค ปรับเสียงท่อนะครับและที่สำคัญในเรื่องของ R Mode นะครับหรือโหมดที่เราเลือกเอง นะครับ นี่คือในตัวของเบนซิน ส่วนในตัวของดีเซลนะครับก็ฝั่งขวาก็จะมีในเรื่องแค่ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลขนาด 12.4 นิ้วเท่านั้น นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกและด้านในที่เหลือทั้งหมดเหมือนกันแล้วอ้ออีกอย่างหนึ่งครับยกเว้นเครื่องยนต์เนาะถ้าเป็นเบนซินจะเป็น 3.0 EcoBoost Twin Turbo V6 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวดีเซลจะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับ และเนี่ยครับคือข้อแตกต่างระหว่างตัวดีเซลและเบนซินนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่มีข้อสงสัยเนาะในเรื่องของตัว ดีเซลและเบนซินต่างกันยังไงมีอะไรต่างกันบ้างนะครับ